อีสัตว์ไปไหนฮะอีเหี้ยโง่อี
เอามาดิบอตายเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ตรงนั้นนี่ข้างหน้า
ไหวแล้วไหวแล้วสวยไหวแล้วไหวแล้ววินแล้ว วินแล้วเว้ยวินแล้วเว้ย
จะถึงปั๊ม
ถามนิดนึงเพื่อน อยู่บนรถกินยาวิ่งได้ปะ
ได้พี่กินได้ได้กินได้ผมกินได้พี่ กินได้ผมกินได้ สมมติว่ามันหมดแบบร้อยมันเต็ม100%ใช่ป่ะมันจะลงรถให้เองอัตโนมัติอ่ะ
ใครที่ไม่ได้ใช้ EMP ปะกูลืมเอา EMP มาวะ
เอเมที่ลงเอาที่ลง
โอเคเดี๋ยวผมมาลองดูนะ
ที่ลักกี้ก็มีนะ
เล่นเหมือนเดิมนะเดี๋ยวกูเอา EMP ไปปักเหมือนเดิม กูบอกว่าเล่นต้องเล่นยังไง
มีใครไม่มี EMP แล้วจะได้อยากได้ EMP หรือเปล่าลุงมีลูกนึง
เฮ้ยคนง่วงนอนเลย
ลุงเอาให้จาวิทก็ได้เดี๋ยวผมเอาไว้ปักหลังบ้าน
ไหนจาวิทอยู่ไหนเอ่ย
เอาไปครับลุงเคตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ไม่ได้อยู่ตรงไหน
สะพาน
เกือบลืมนานเลย
มันยื้อรอเหี้ยอะไรวะ
รอเวลาเปล่าพี่
เสมอเปล่าพี่ ดาวเสมอเปล่า ตอนผมขับสวนมามันเพิ่งขับมาจากเลเวลล่างหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วมันขับสวนไปในค่ายทหารอะ
ใครขับรถกูวะ
เออพี่ตีไม่เฟี้ยวตรงไหน
มารอดูกูเข้าไปดูหน่อยนะเข้าวงยังอ่ะ
ยัง
ไอ้ที่รายการเรากันเล่นหรือไงไว้
เข้ามาแล้วนี่มันเข้ามาแล้วนี่อยู่ในวงแล้วนี่มาแล้ว
อย่ารายการเรากันเล่น
เอาเข้าเลยไปละเข้าตอนไหน มันดักที่เดิมเลยเนาะ
เราอยากจะชนแล้วเอาบ้านเราฝั่งนี้หรืออยากจะทะลุแล้วเอาบ้านเราฝั่งนู้น
ตรงนี้มันแบ่งตรงนี้มีแค่5 คันบ้านเราอ่ะแต่บางฝั่งนู้นเป็นกลุ่มใหญ่ ที่ผมเห็นนะภาพบอก
นะผมเติมน้ำมันอยู่
เล่นกลางเหมือนเดิมผมว่าเล่นกลางเหมือนเดิม เล่นกลางเหมือนเดิมน่าจะไหวเพราะว่า บ้านฝั่งนู้นอ่ะทะลุไปไม่ได้เพราะว่าเป็นบ้านมาแล้ว ฝั่งนี้มันแค่หลอกเฉยๆว่ามันจะยึดบ้านฝั่งนี้ด้วย ระวังหลังบ้านก็พอแล้วเข้าตอนไหนบอกนะพร้อมยัง
นี่มี14 คัน
ตอนนี้มาครบยังหน้าสะพานอ่ะ
ยังมาไม่ถึงไหม
อย่าลืมย้ำอีกทีนะฟังจาวิทนะ
ถ้าครบแล้วก็ขึ้นมาขอบวงเลยมาขอบวงเลยเดี๋ยวให้เข้าแล้วก็ชนแค่ตรงกลางนะยึดแค่ตรงกลางเป็นหลักเลย
จะเล่นตรงไหน
หลังบ้านเราใช่ไหม
กลางอุโมงค์เป็นหลักเอากลางอุโมงค์เป็นหลักแล้วก็บ้านเราเป็นที่เดิมเลย
ก็คือตรงปั๊มค่ายทหารถูกปะ
ใช่ปั๊มค่ายทหารคือบ้านเราแต่หลังบ้านอะต้องเคลียร์ให้หมดเพราะว่ามันจะมีรถประมาณ 3-4 คันอยู่หลังบ้านเรา
ที่บอกได้ป่ะว่าอะไร
หลังบ้าน4 คนอะต้องไหว ไฟกลางต้องรับปกติ เท่าที่กูดูภาพรวมเนาะ พร้อมยัง
ไป
มาเดิน
โซ่ไปท้ายเว้ย
มาเลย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  มาเล่นหลังบ้านมาเล่นหลังบ้านเยอะนะมาเล่นหลังบ้านเยอะนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขวาเอากลางไฟเลยเอากลางเลยเอากลางวงเลยเอากลางวงเลย
มีรถมาหลังบ้านเรา
ขับขึ้นมาขับขึ้นมาให้ถึงบ้านมันนิดนึงดิขับขึ้นมาขับขึ้นมาขับขึ้นมาอีกขับขึ้นมาอีกขับขึ้นมาอีกให้บ้านมันแตกให้บ้านมันแตกให้บ้านมันแตก ขับขึ้นมาอีกขับขึ้นมาอีกอย่าเพิ่งทะลุไปนะอย่าทะลุไปฝั่งนู้นนะเอาบ้านมันให้แตกเอาบ้านมันให้แตกเอาบ้านมันให้แตกแล้วกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลาง กลับไปตรงกลางวนไปกลับตรงกลางเนาะ แล้วขับวนไปตรงกลาง
แท็กขาวมันนะแท็กขาวมันบ้านเรา
จะโฟกัสรถของกูแล้วนะจะโฟกัสรถของกูแล้วนะ
ก่อนจะพังเอาก่อนเนาะก่อนเนาะ
เอาบ้านมาให้แตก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 ก่อนขับมาขับมาขับขึ้นมาอีกขับขึ้นมาอีกขับขึ้นมาอีกให้มันได้วงประมาณแค่ 70% พอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
การเริ่มเลยแก
พังนะเพื่อน
มาตรงนี้มาตรงนี้ขับขึ้นมาเลยขับขึ้นมาเลยมาบ้านมาเลยมาบ้านมาเลยทะลุมาบ้านมันทะลุมาบ้านมาเลยทะลุมาบ้านมันทะลุมาบ้านมัน
โอเคโอเคทะลุไปบ้าน
บ้าน
อันนี้มึงเล่นมึงอยู่ทางตกบ้าน
บ้านกูเลยบ้านมัน
จะตาย
ไป
เพื่อนลงแล้วนะเพื่อนลงแล้วนะเพื่อนนะ
ปัดแล้ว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 
เตรียมนะ
กลางเลยเล่นตรงกลางเลยเล่นตรงกลางขับเล่นตรงกลางขับเล่นตรงกลางเลย
บ้านเราฝั่งมังบน
ขึ้นมารับไอ้ไปรับหลังบาดีไปรับหลังเอ้ย
คนไทยควาย
เอาตรงกลางเลยเอาตรงกลางเลยเอาตรงกลางเลยหยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนดิหยิบเพื่อนก่อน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 เอาศพกลับไปเอาศพกลับไปกักเอาศพกลับไปกักเอาศพกลับไปกักขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาเรียกขึ้นมา
ขึ้นมา
เรียกขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาเล่นเหมือนเดิมเลยขึ้นมา
ไปมันดันขึ้นไป
มาขึ้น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 มาชนมาเลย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 ตรงกลางชนมาเลยตรงกลางชนมาเลย
ไม่มีอะไรเลย
เอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไป
ส่ง
มาส่งมา
ชุบนะชุบเพื่อน
เอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไปเอาศพมันกลับไป
เอาศพมันก็ไปก่อนดิ
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ใครไม่ใครเป็นปืนวอห้าไม่ต้อง
เอากลับไปเอากลับไป
ดันขึ้นไปเลย
ทะลุบ้านนะมันทะลุบ้าน
ทะลุบ้านมามาทะลุบ้านมา
เฮ้ยเชี่ย
อย่ารถ
ฟังไม่ขึ้นว่ะ
เอาไป
ศพอ่อน
กลับมาช่วยบ้านกลับมาช่วยบ้าน
เดินถอยเดินถอย
เล่นบ้าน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 ให้ไหวเล่นบ้าน
ศพไปศพไป
กลับมาเล่นบ้าน
เฮ้ยเชี่ย จังหวะเราตั้งซอรี่เลยวะ
ถีบให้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 
เชี่ยจัดเลยกู เฮ้ยอย่า เอ้ยให้กูเกิดให้กูเกิด สวย กลับบ้าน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 
ออกหน่อยเอาศพออกหน่อย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านเลยนะ
กลับไปเล่นบ้านดิ
เล่นบ้านเลยนะ
กลับแล้วกลับแล้วต่อซ้อมนาย
เล่นบ้านเลยเล่นบ้านเลยเล่นบ้านเลยไม่ต้องย้าย
เฮ้ยจะโดนซ้ำฮัลโหล กลับไปบ้านเลยวิ่งกลับไปบ้านเลยวิ่งกลับไปบ้านตัวเองเลยกลับบ้านเราเลยกลับบ้านเรา
มึงเปลี่ยนมีเยอะๆหน่อยนะหลังบ้าน
มึงชนะได้ชนะได้ไหวไหวแล้วไหวแล้วไหวเล่น
ตามไปบ้าน
โง่ไอ้สัตว์
ไม่ต้องรีบดันไปบ้านมาให้มันเข้า
เอาเพื่อนเดียวเพื่อนเอา
กลับมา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 
กลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านเลยกลับไปเล่นบ้าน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  เล่นบ้านให้ไหวเล่นบ้านให้ไหวเล่นบ้านให้ไหวใหญ่มัน
เชี่ยเป็นไรวะทำไมกูรำไม่ติดเลย
ง่ายเลยเล่นง่าย
หันขวานเลย
ไปปิดหน่อยไปปิดหน่อยไปปิดหน่อยด้านหลัง
ปิดบ้านให้หมดปิดบ้านให้หมด
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
โอ้ย
เอาบ้านให้หมดเอาบ้านให้หมดเอาบ้านให้หมด
อีสัตว์ไปไหนฮะอีเหี้ยโง่อี
เอาบ้านให้หมดตายเอาบ้านอีกเอาบ้านอีกเอาบ้านให้หมด
ตรงนั้นข้างหน้า
ไหวแล้วไหวแล้ว
ตายตายตาย
สวยไหวแล้วไหวแล้ววินแล้ววินแล้วเว้ยวินแล้วเว้ย ขึ้นมาขึ้นมา
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อน มึงชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อน
พี่ หลบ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 เอาปืนกดเอาปืนกดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ปืนกดให้หน่อย
ลุงผมเอง
มีสัตว์ก็พอ
ปืนกดให้หน่อยฮัลโหล
มันไปเอกอยู่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะโอ้ยโคตรตึงเลยพี่โคตรตึงเลยแอคเลยได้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 แอคเลยเฮียได้แอคเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ติดวินแล้วเว้ย
ทุกอย่างชั้นต่ำเลยตัดไอ้ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
ได้แอคเลยได้แอคเลยที่มึงได้แอคเลยเฮียไอ้กระจอก จัดเลยอ่ะพวกมึงอ่ะ
รวมคน
ได้แอคเลยได้แอคเลยอ่ะได้แอคเลย
เหี้ยไม่ได้เก่งสักตัวเลยหน้าเหี้ยเอ้ย
แอกยาวเลยดิแอกยาวเลยดิแอกยาวเลยดิเหี้ย ไอ้สัตว์ไม่ไหวกูดิ
ถือศพถือศพมาถือศพมาถือศพมา
แป๊บแป๊บแป๊บมึงฟังนะมันได้อีกไฟหนึ่งนะเว้ย
กูขอน้องกู
ได้อีกไฟหนึ่งเลยนะเว้ย
เมื่อกี้มันทำกับเราก็คือ มันให้หมอรอมึงแกล้งว่าบอกเพื่อนว่าเพื่อนไม่มีรถให้หมอรอบ้างไอ้สัตว์
แอบหลุดนะ
แหกหลุดนะแหกหลุด
มึงถ่วงให้นานที่สุดเลยมึงถ่วงให้นานถ่วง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  ถ่วงเลยถ่วงหมอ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 ไม่เจอตอนนี้ถ่วงหมอถ่วงหมอ
ไม่รถประมูลมันไม่หลุดเลย แต่ว่าแท็กขาวมันหลุดนะแท็กขาวหลุดใครจะเอา
เขาด่าเราไม่มีรถประมูลแต่เราชนะคนมีรถประมูลนะพี่
เออ
ไปตรงไหนวะ จะไปเจอ
ปล่อยมันไปมันเด็กกระเบ้
โอ้วะไม่ใช่อ่ะ
เล่นเหมือนเล่นกับเด็กกระเบ้อะ
ใคร
ไอวิชั่นขาวฝั่งเรามีปะ
มีของเรา
13ปะ13ปะ ตามไม่ทันเลยพี่เวลาไม่ทัน
919ของใครอ่ะ
โหลสภาหยุดให้บัฟแล้วนะมึงอย่าหยุดมึงอย่าบัฟนะมึงอย่าบัฟนะมึงอย่าบัฟนะ
สรุปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
สภาหรือหมอ
ไม่บัฟไม่บัฟ
ไม่สภาบอกห้ามบัฟไปเฉยสภาบอกห้ามบัฟไปเฉย
บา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 
พี่ช้างอยู่ไหนอะ
รถมึงไม่มีกันใช่ปะรถมึงไม่มีกันใช่ปะ
คนเลย
หารถดิหารถดิมึงไม่มีรถกันอ่ะหารถดิเอารถดิ
บัฟดิบัฟดิบัฟ
เว้ยมึงเอาศพไปตรงกลางด้วยมึงเอาศพไปตรงกลางด้วย
มึงไม่ต้องถือศพมึงไม่ต้องถือ
ต้องถือศพให้เขา
พี่ได้รถคืนแล้วเว้ย
ให้มันโยกศพไปมันโยกศพไปนู่นเลยโยกศพ
คือเราจะ
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้ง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 ลิ้นทิ้งลิ้น
ให้เขาชุบมาแล้วอ่ะฝั่งโน้นน่ะ
ไม่คืออะไรยังไม่ออกเลยหมอชุบแล้วคืออะไรวะ
กูอยู่ไหนวะ
เตอร์ไม่หลุด
ยังหมื่น
ของมันทำอะไร
มันเดินเช็ครถเราใหญ่เลยนะ
แล้วบนนี้ที่อะไรอ่ะ
อะไรครับต่อเปล่าต่อเปล่าต่อเปล่า
พี่วันเมาพี่วันพี่เมาพี่
พี่วันถอยมาเลยต้องไปต่อปากต่อคำ
เรื่องบัฟแล้วหารถเลย
ต่อปฏิ
อย่าไปบัฟกันเลยไม่เอาไม่เอาอย่าไปบัฟกัน
พี่บอกพอบอก พี่ครับเป็นที
ที่ไหนโว้
แล้วคนไหนไม่ได้รถฮัลโหล
ผมอยู่สะพานเหล็กไม่
โว้ยูโท
มีเพื่อน
ผมมีรถแล้วพี่ผมได้รถละ
ได้รถแล้วใช่ไหม
เพื่อนแค้นเอง
ไหนร่ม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 ไหน
ล่างเหมือนเดิมเลยไปล่างเหมือนเดิมเลยไปล่างเหมือนเดิม
เอาให้ช้าๆไว้อะช้าๆเขา
บอกเรา
ไปไม่ต้องบัฟแล้ว
ไม่ตอนนี้ฟังนะฟังก่อนตอนนี้มึงอย่าเพิ่งประมาทเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะต้องเล่นอีกไฟนึง ถ้าสมมติว่า cooldown อีก10 นาทีก็คือจะเป็น37กลายเป็นว่ามึงต้องเล่นอีกไฟนึง
เสร็จสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนชนอยู่นั่นน่ะ
อีกไฟนึงมึงกลับไปเซตที่เดิมเลยก็ได้ไปตอนนี้เราต้องไอ้เนี่ยเขาเรียกไงนะเราต้องเป็นคนใน เลือกที่ไฟอ่ะมึงจะเลือกที่เดิมปะล่ะ
ตรงที่เดิมแล้วเดี๋ยวกูไก่โก้เหมือนเดิม
ไปงั้นเล่นตามนี้นะเล่นเอาเหมือนเดิมเลยติดตามเดิมสภาถ้าโทรมาถามใครก็บอกแม่งเล่นที่เดิมนี่แหละ
พี่อย่าเพิ่งบอกว่าเล่นที่เดิม
ไม่มึงอย่าเพิ่งบอกว่าเล่นมึงถามเขาว่ามีเวลาคิดได้กี่นาทีครับขอคิดขอปรึกษาเพื่อนก่อน
ก็บอกรอเพื่อนด้วยเพื่อนแคส
เดี๋ยว
แคสในวงคนหนึ่ง
ถามสภาให้ว่า ขอวางแผนแป๊บนึงได้ไหม
สภาด้วยว่าเพื่อนแคสมันจะได้ยื้อ
กูตกน้ำกูตกน้ำไอ้เฟรมกูตกน้ำ
ไม่แล้วมัน cooldown กี่นาทีอ่ะ
10 นาที10 นาที
อ้าว10 นาทีมึงก็รอเขาประกาศ cooldown ก่อนดิ
ใช่
32ครับ
มันเซ็ตได้นะ
32แล้วครับตอนนี้
เหลือ
เพราะว่า4 5มันก็ตีไม่ได้แล้ว
น้ำตรงไหนไอ้สัตว์พอมัน9 นาที
ไปเขียวก่อนถึงแลนด์ฟ้า
ค่อยบอกสถานที่เขาก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวไปรับ
ไม่มึงฟังกูนะมันถึง30มันถึง38ใช่ไหมมันเลทได้กี่นาที มันเลทได้กี่นาทีแบบ มึง
5 นาที10 นาทีได้อยู่
ทุกทีมันก็เลทกันตลอดอะ
หลังเฮ้ยแล้วกูได้ใบเฟส
ไหน
ได้กี่นาที
พี่ปิ่นอยู่ไหน
เสร็จแล้วได้แล้ว คันตีขับหนีกูหมดทุกคัน
ทำไมอันนี้ผมสงสัยนะว่าทำไมตอนที่มันยังไม่ออก
โอเคพี่
ไม่ชุบเรา
ผมผ่านสภาแล้วเรา
ไปพี่
เฮ้ยมึงเงียบก่อนได้ปะอะไรนะไว้
คือถ้าพี่จะเลือกสถานที่อ่ะพี่โทรไปบอกเลยผมบอกว่าผมอ่ะไม่เลือกผมบอกว่าประชุมแบบเหมือนประชุมแผนก็อยู่อ่ะพี่ ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวประชุมเสร็จเดี๋ยวบอกให้พี่โทรไป